สวัสดีค่ะทุกคน ซอนยาก็มาถึง สมุยแล้วค่ะซอนยาก็ มาอาบน้ำบ้านน้องสาว ที่สมุยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเวลา 4 โมงเย็น มาอาบน้ำเดี๋ยวก็ อาบน้ำเสร็จก็ไปทำบุญ ไปที่วัดบางรักต่อนะคะ เดี๋ยวก็ ซอนยาจะถ่ายภาพ บ้านน้องสาวบริเวณบ้านน้องสาวให้ดูสมัยก่อนพระซอนยาก็อยู่ที่นี่เลยนะคะ โอเคนะคะ จ้า นี่ไง ก็มาถึงบ้าน น้องสาวแล้วจอดรถไว้แล้ว ค่ะนี่ บริเวณบ้านน้องสาว เข้าไปดูกัน มาอาบน้ำ เมื่อคืนสัญญา ขับรถสัญญามา เมื่อคืน โอ้ย ปวดเมื่อยมากค่ะ ปวดเมื่อยทั้งวันทั้งคืน ปวดเมื่อยมาก จ้ะ นั่นไง มีสระว่ายน้ำ แต่ก่อนสัญญาคิดถึงสมัยก่อนมากเลย สมัยก่อนก็เล่นน้ำทุกวัน เล่นน้ำทุกวัน อาบน้ำเล่นน้ำ ออกกำลังกาย บริเวณบ้านนะคะ บริเวณบ้านน้องสาว เขาก็อยู่หลายปีแล้ว จนมีบ้านมีช่อง ซื้อไว้ที่นี่ เอ้ย ต้นไม้ เลิศหรูอลังการ <laughs> ถ้ามาสมุยก็มาอาศัยเขานี่แหละค่ะบางทีก็มาพัก แต่เกือบ 5-6 ปีแล้วสัญญาไม่ค่อยมา เพิ่งมานี่แหละเพิ่งมาแบบว่า มางานศพน้องสาวก็เลยมา ว่าเคยคิดว่า จะไม่ได้มาอีกแล้วนะคะ จะไม่ได้มา เลยได้มาโอ้ยคิดถึง บริเวณ คิดถึงแฟนเนาะแฟนเราก็ ทุกวันก็มานี่ มาว่ายน้ำ ชุ่มชื้น ชุ่มชื้นมาก มันแคมป์ พวก ญาติญาติ ครัว โอ้ เกือบ
นะ
เออ
จะไปแล้วเหรอ
ยัง
เดี๋ยวหนูไปด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวให้ลุงกับอนไปทีหลัง
จ้า
จะได้ไป
จ้าจ้า
เมาส์มอยกันนานๆหน่อย
โอเค
ไปด้วย
จ้า
เดี๋ยวเก็บผ้าก่อน
จ้าจ้า
เราอยู่ที่ห้องนอน นอน เดี๋ยวพ่อเรียก
น่าอยู่ แต่ยุงเยอะ พอฝนตกเวลาฝนตกนี่ยุงเยอะมาก ยุงเยอะจริงๆคิดถึงแฟนแฟนเล่นน้ำว่ายน้ำ ทุกวัน ทุกวัน ก็อยู่เป็นสัตว์เป็นส่วน
เก็บผ้าก่อนเดี๋ยวพายุ
โอ้ย
ฝน
ผมจะได้แบบว่าไม่รู้นานเท่าไหร่จะได้
ได้ ย่ามันไปไหนแล้วอ่ะ
ไปซื้อบุหรี่มั้ง
เยอะ
มาอีกครั้งหนึ่ง
เก็บฝาก่อน ถ้ากระตุ้นให้ผมหุ้นเลยขับโคตัน เดี๋ยวกระดับหัวเอาไป
โอเค เออ วาย พูล พาเข้ามาชมในบ้านดีกว่านะคะ ชมในบ้านดีกว่า
รูปร่างสรีระนั้นอยู่ที่เจริญทองสองก่อนชัยแล้วครับได้ลอย
ชมในบ้าน
น่าจับตาดูก็เป็นมวยดาวรุ่งอนาคตไกลด้วยกันทั้งคู่ครับเจริญทองแรง
ห้องนั่งดูทีวีห้องรับแขก
ในขณะที่อินชัยนั้นมีจังหวะสับศอกที่อันตรายเลยครับ
แขกจ้ะ ก็ไม่ไปไม่ขึ้นข้างบนนะคะ
จอมลงทุนนะครับแต่ว่า
นี่บันไดขึ้นข้างบนบ้านสองชั้นบันไดขึ้นข้างบนนะ
เอาละครับ กลางเวทีแล้วบอกว่าเป็นเจ้าถิ่นแล้วครับสำหรับ
เอ้ย นี่ น่าอยู่ สัญญาก็มาอยู่นี่ อาศัย น้องเขาอยู่ น่าอยู่เป็นสัตว์เป็นส่วน ไปหลังบ้าน ไปห้องซักผ้า แคมป์ หลังบ้าน ก็ซอนย่าอาจไม่ได้ถ่ายงานศพนะคะเพราะว่าไม่อยากจะถ่ายบันทึกไว้อะไรอย่างนี้นะคะ ซอนย่าก็ ถ่ายอย่างอื่นเพราะว่าไม่อยากจะ มีอะไรที่คิดถึงเขานะคะ คิดถึงอยู่ในใจตลอดแต่ว่าไม่อยากจะมีภาพ เก็บไว้อะไรอย่างนี้ภาพคือวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอคลิปหน้ากับซอนย่านะคะคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อน บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวซอนย่าไป ที่วัดก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ